สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้มักแนวแซ่บสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็พบกับผมผู้บ่าวเฒ่าในรายการแนวแซ่บ channel ครับ มื้อนี้ก็สิมาปั้นน้ำมะนาวกับน้ำมะนัดตามที่เว้าไว้ ในคลิปก่อนๆนะครับ น้ำมะนาว ก็สิบ่ใส่เกลือก็บ่ใส่นมนะครับมื้อนี้มะนัดก็สิบ่ใส่นมแล้วก็มะนาวกับมะนัดร่วมกัน ครับ ปั้นมะนาวมะนัดร่วมกัน ใส่เกลือใส่น้ำเชื่อมนี่นะครับ มื้อ ตอนที่แรกสิใส่สิปั้นน้ำมะนาวก่อนนะครับมะนาวหนูใหญ่ๆนี่ครับ นะครับ เอาก็สิปั้นน้ำมัน ประมาณเลื่อยขีดนี่นะครับ เลื่อยขีดแก้วนี่แก้ว20 ออนซ์ เลื่อยขีดมานิดนึงนะครับ ใส่น้ำเชื่อมเนาะครับอาจารย์ ครับ กระปุกน้ำเชื่อมผม เต็มบวย เต็มกระบวยครับ กับเครื่องบวย ประมาณเครื่องหนึ่งนี่ครับ มะนาวน้ำเชื่อม แล้วก็เกลือเนาะครับ ครับเกลือ อุปกรณ์ผม เกลือใส่ประมาณ บรรยากาศเสียงนก ส่งเศร้าๆลมแห้งนะครับปี เดือนนี้ เกี่ยวเขาแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับเกลือ อันเครื่องคือกันกับน้ำเสื่อม ครับ ตัวนี้เป็นน้ำมะนาวปั่นนะครับ น้ำมะนาวปั่นก่อน ครับใส่น้ำแข็ง ปั่นเนาะครับ จกน้อยหนึ่ง อยากเหนืดไปหน่อย ครับ ง่ายเด้อครับมะนาวปั่น เฮ็ดกินอยู่กับบ้าน ต้นทุนก็น้อยนำ น้ำเชื่อมของผู้บ่าวเฒ่านี่ใส่ประมาณ ลิตร ครึ่งถึง2 ลิตรนี่แหละครับ กับน้ำตาลโลหนึ่งนะครับ ต้ม ให้มันเดือดน้อยหนึ่งให้มันเดือดนิดนึงก็พอแล้ว บ่ต้องเอาหลาย ประมาณนั้นนะครับผู้ใดมักหวานก็ ผู้ใดมักหวานก็เอา อันนี้แหน่จักหน่อย ครับแล้ว ครับ ถ้าเขาขายอยู่ตลาดก็25 บาทนะครับมะนาวปั่น มังนัดปั่นมาตานี่ครับ มังนัดปั่น ตามจริงก็ใส่นุ่มน้ำ ใส่นุ่มน้ำแต่มื้อนี้สิเป็นมังนัดแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำเชื่อมซื่อๆนะครับ เพราะว่า สิปั่นมังนาวกับมังนัดร่วมกันอยู่ มังนัดปั่นนี่น้ำเชื่อมนี่สิบ่ได้ใส่หลายคือเกลือไอ้คือมังนาว ครับ ใส่บวยหนึ่งหรือบวยน้อยหนึ่งก็ได้ครับบ่หลาย บ่หลายเท่ามังนาว ส่วนเกลือก็สิประมาณ น้อยกว่ามังนาวน้อยหนึ่งนะครับ ครับผม ตัวนี้มังนัดปั่นเนาะ คือนี่มันสิรองจาก น้ำ แตงโมปั่นกับมะพร้าวปั่นครับ สองอย่างนี่แหละครับ แต่ส่วนมากเขาเจ้าสิเอา มังนัดใส่นุ่ม นะครับมันสิหอมหวานกว่ากัน มังนัดใส่นุ่ม สิหอมหวานกว่ากันแต่ตัวนี้ของผมมังนัดน้ำเชื่อมเกลือ ก็ประหยัดต้นทุนไว้นำ แก้วละ25 บาทเด้อ ประมาณเขาเจ้าขายแต่ผู้บ่าวเฒ่าขายอยู่ตลาด ยัง20อยู่ครับเพราะว่า <laughs> ร้านน้ำมันเยอะย่านน้ำมันหลาย ปั่นมัน สีออกมาเป็นสีม่วงเป็นสีเหลืองเลย มันสิหอมมักนัดหลายกว่าใส่นุ่มนะครับ เพราะว่า กลิ่นมังนัดสิ คงกลิ่นมังนัดหลายกว่า ครับผม ครับ ตัวนี้มังนัดปั่นมังนาวปั่นมังนัดปั่น ครับกินว่ามังนัด กินมังนาวเนาะครับ มาตานี่ก็ มังนัดกับมังนาว ปั่นร่วมกัน สิเป็นรสชาติ ออกมาแบบว่า ปั่นร่วมกันแล้วมันสิเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้มังนัดเฮาเนาะเฮาก็เอามังนาวใส่ ครับ จะปั่นใส่สูตรน้ำมะนาวปั่นนะครับ ใส่สูตรน้ำมะนาวปั่น เพราะว่ามังนัดปั่นมันหวานหน่อยกว่ามังนาว ครับ เกลือก็ใส่ประมาณ ส่ำสูตรมะนาวนะครับ ตวงเคิง ครับตวงเคิงตวงกระบิกนิดหนึ่ง ตัวนี้มะนาวปั่นเนาะ ตัวนี้มะนัดปั่นตัวนี้มะนาวปั่น ตัวนี้ อันที่สามนี่ เดี๋ยวจึงเอาไปลอง ใส่น้ำแข็งเนาะครับท่าน สามอย่างนี่แหละครับ นี่ตัวนี้มังนาวกับมังนัดเนาะรวมกัน ต้นทุน สำหรับเฮ็ดให้ กินอยู่บ้านเนาะครับ ก็ต้นทุนถือครับมักนัด มักนาว เนาะ มัน แก่น้ำเสื่อม กับน้ำแข็งปั่นใส่เกลือเท่านั้นครับ ลองซิมนำกันครับตัวนี้มังนัดกับมังนาวแล้วครับร่วมกัน สองรสชาติร่วมกัน นี่แหละครับ เป็นรองจาก มะพร้าวนี่สิมาที่หนึ่งนะครับ ปั่นแล้ว มะพร้าวแล้วก็รองลงมาอีกก็แตงโมครับ รองมาอีกก็มะนาวนี่แหละครับ มะนาว ปั่นนี่แหละครับ มะนาวปั่นซิมอีกก่อน เปรี้ยวๆหวานๆนัวๆ มะนาวปั่น มะนัดปั่นครับ สูสีกันครับสองอย่างนี้ มะนาวกับมะนัด มะนัดนี่สิหวาน นี่สิอมหวานแน่ มะนัดนะ มะนัด มันกินมะนัดมันก็สิหอม ไปทางกินมะนัดกับเกลือเนาะครับ ครับ นัวไปทางเกลือ เพราะว่ามะนัดนี่มันใส่เกลือหลาย ใส่เกลือหลายกว่าแตงโม ใส่เกลือหลายกว่ามะพร้าว แต่ละอย่างที่ผมบอกว่าก็ผลไม้แต่ละอย่างก็ใส่เกลือบ่คือกัน มะนาวนี่หลายกว่าหมู่ <laughs> มะนาวหลายกว่าหมู่ครับ ครับผม ครับ ก็เป็นสูตรของปั่นน้ำมะนาว ปั่นมะนัด ปั่นมะนาวร่วมกันกับมะนัดครับ เป็นมะนาว ไอ้ มะนาวกับมะนัดเนาะครับ ร่วมกันปั่น เป็นสองสูตรร่วมกันครับผม ครับ มื้อนี้ช่วงบ่ายๆ ช่วงเช้าๆ บรรยากาศลมแน่เนาะครับ บรรยากาศลมแฮงแน่ เกี่ยวข้าวครับ ผู้บ่าวเฒ่าในคลิปนี่ครับ ในคลิปน้ำมะนาวปั่น มะนัดปั่น แล้วก็มะนาวกับมะนัดร่วมกันนี่แหละครับ ครับผม ก็ถ้าผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ถ้าแม่นเอาไปปั่นให้เด็กน้อยนี่ก็ประหยัดค่าต้นทุนหลายเด้อครับนี่ ก็ว่ามีงานจัดสรรอิหยัง มะนัดกับมะนาวนี่นะครับ ฝากไว้นะครับ ครับ มื้อนี้ก็มาไปในบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศลมพัดลมหนาวปล่อยวาวแล้วเนาะครับ ตอนจักหน่อยเนาะ ครับ เสียงนกเสียงหยัง เสียงนกเนาะ หยังก็ ผีเสื้อกำลังบินไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ลม <laughs> ครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้บ่าวเฒ่าในช่องแนวแซ่บ channel นะครับ ครับ